สวัสดีครับ ผมนายอภิรมย์ มินอินนะครับ ประธานธนาคารต้นไม้บ้านนาเหลืองใน วันนี้นะครับผมจะมาบอกขั้นตอนการดำเนินโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่า ธ.ก.ส. นะครับ ลำดับแรกนะครับก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. ฝ่ายกิจการลูกค้านะครับ นัดประชุมกับราษฎรภายในหมู่บ้านหรือว่าตำบลนะครับ รวบรวมสมาชิก นัดประชุมเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ ครับ คุณสมบัติของผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ หนึ่งจะต้อง เอกสารที่ต้องสำคัญในการที่จะเข้าร่วมโครงการก็หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาเอกสารสิทธิ์นะครับ เอกสารสิทธิ์ก็จะมี ถ้าเป็นเอกสารสิทธิ์ก็จะเป็น น.ส.3 โฉนด ส ปก. สาม ต้นไม้นะครับ เอกสารสิทธิ์จะต้อง แต่ละแปลงจะต้องบ่เกิน 30 ไร่ต่อแปลง ต้นไม้ที่จะเข้าร่วมโครงการต้องมีต้นไม้ขนาด 1 เมตร 30 ขึ้นไปนะครับ ต่อต้น ในจำนวนแปลง แต่ละแปลงจะต้องนับจำนวนต้นไม้ว่าคร่าวๆ ว่าจำนวนต้นไม้ในแปลงนั้นน่ะมีประมาณกี่ต้นนะครับ ครับ เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการลงภาคสนาม การลงภาคสนามนะครับ ที่จำนวนสมาชิกที่นับต้นไม้หรือว่าแจ้งจำนวนต้นไม้นะ คณะกรรมการจะลงภาคสนาม ก็จะมีการจับพิกัดนะครับ ทำรูปแปลง ติดกิ๊บต้นไม้ นับจำนวนต้นไม้ จื่อต้นไม้นะครับ ว่าในแต่ละแปลงมีจำนวนต้นไม้ประมาณกี่ต้น จื่อไม้อะหยังนะครับ หลังจากได้ข้อมูลดิบแล้ว ก็จะส่งต่อหื้อคณะกรรมการในการลงในระบบ เป็นข้อมูลลงในระบบต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาโนช หลวงฤทธิ์นะครับ เป็นผู้จัดการธนาคารต้นไม้บ้านนาเหลืองใน หลังจากผมได้รับข้อมูลจากท่านประธานมานะครับ นำข้อมูลมาวิเคราะห์ร่วมกับคณะกรรมการทั้งหมด และแบ่งสรรการจัดงาน การดำเนินการตามทั้งหมด 8 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ
สวัสดีครับ กับผมนายบุญเทือง ชัยวุฒิ เป็นรองประธานคณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารต้นไม้ตำบลนาเหลืองนะครับ ก็ได้รับผิดชอบเรื่องการทำเอกสาร ก็คือเรื่องของการสเก็ตแปลงของแต่ละแปลงออกมานะครับ ซึ่งก็หลังจากที่ผมได้รับเอกสารมาแล้วนะครับ ผมก็จะต้องมาทำสเก็ตนะครับ รูปแปลงหื้อเหมือนหรือใกล้เคียงกับแปลงเดิมที่สุดนะครับ นี่นะครับคือเอกสารสิทธิ์นะครับ และก็ต้องสเก็ตออกมานะครับ เป็นภาพของ จำลองออกมาเป็นตัวนี้เพื่อจะส่งไปให้กับคนทำข้อมูลนะครับ หลังจากได้ทำสเก็ตเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องกำหนดนะครับ จุดนะครับ จุดที่ว่าแต่ละมุมนี่นะครับ ผมกำหนดจุดมุมนี่คือ1 2 3 4 5นะครับ เพื่อจะทำการจับพิกัด XY ออกมานะครับ โดยการใช้GPS นะครับ คือหลังจากที่เขาจับ GPS ออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเขียนลงแต่ละจุดลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็ไปตรงกลางนะครับ กลางแปลงนะครับ เพื่อจะทำพิกัดจุดเป็นห้องจุด center นะครับ ที่กลางแปลง โดยการที่ว่าคือมีข้อสังเกตคือชัดเจนจำได้ง่าย 4-5 ปีนี่จะบ่ได้ลบนะครับ คืออย่างเช่นต้นไม้นะครับ หลังจากเขาได้ต้นไม้ที่ว่าอยู่กึ่งกลางแปลงแล้วนะครับเขาก็ทำพิกัดจับพิกัด XY แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาสีสเปรย์นะครับพ่นเป็นสัญลักษณ์นะครับ เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่นะครับที่ผมต้องทำนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิตคงจันทร์นะครับ มีหน้าที่เขียนหมายเลขต้นไม้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นเมจิกนะครับ เราจะเริ่มจากหมายเลข1ต้นที่1นะครับ ครับ แล้วก็หมายเลขต้นที่2นะครับ แล้วก็มาหมายเลขต้นที่3แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆจนครบแปลงนะครับ ก็จะได้ตามที่ต้องการนะครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายอุเทนมุนท้าครับ เป็นเจ้าหน้าที่วัดรอบวงความโตของต้นไม้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทวีมณีเพชรครับ เป็นคนบันทึกข้อมูลต้นไม้จากคุณอุเทนครับ
วิธีการวัดต้นไม้นะครับ คือเขาจะวัดจากความสูงที่เมตร 30นะครับ เราจะเริ่มวัดตั้งแต่ต้นที่1นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงต้นสุดท้ายนะครับ โดยจะบอกผู้บันทึกว่าอย่างเช่น ต้นสัก 78 นี่คือความโตของต้นไม้นะครับ
ต้นสักต้นที่1ขนาด 78 เซนเอากับบันทึกลงในข้อมูลลงนี้ครับ
ต้นที่2ต้นสัก 76 เซน
ต้นที่2ต้นสักขนาด 76 เซน
จากจบต้นที่ 2 แล้วก็เราก็จะต่อไปต้นที่ 3 จนถึงครบต้นสุดท้ายของแปลงเลยนะครับ
สวัสดีเจ้า เจ้านางสาวจันยาอาสารับหน้าที่ตอกนัมเบอร์ต้นไม้ อุปกรณ์ที่ใช้ 1กิ๊บตอกสายไฟ 2ตัวตอกนัมเบอร์ 3ค้อน วิธีการเราจะเรียงกิ๊บเป็น10นะคะ เริ่มตอก และเราจะทำจนครบจำนวนที่เราได้มา แล้วจะทำเป็นพวงละ10แล้วก็รวบรวมเป็นพวงละ100เพื่อส่งขั้นตอนต่อไป
สวัสดีครับ ผมประจักษ์อุตมะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านประธาน และผู้จัดการธนาคารต้นไม้ ได้มาทำในวันนี้คือผมรับหน้าที่ที่จะต้อง มากะต้นไม้ต้นนี้ว่ารอบนี้ประมาณเท่าใด เสร็จแล้วก็กะลวดนะครับ หลังจากกะลวดได้แล้วก็จะทำพิธีในวิธีที่ว่าจะม้วนลวดนะครับ
เจ้านางสุพรรณนินสไลเจ้า ช่วยของคนมัดลวดนะเจ้า วิธีมัด รอบต้นนะเจ้าเราต้องบิดที่ก่อนนะเจ้าเนาะ กลุ่มที่เพียต้นไม้จะเจริญเติบโตขึ้นมาแหมเจ้าเพียมันใหญ่ขึ้นมาเจ้า
ทีนี้ลักษณะการมัดนะครับ เราก็จะมัดเฮือละเงื่อนนี้ประมาณสัก2 นิ้วนะครับ แต่ละข้างนะครับ เพื่อว่าเขาจะได้เพื่อที่คนที่ใช้กิ๊บจะได้เอามาใส่ได้พอดีนะครับบ่ให้ยาวเกินไปนะครับ ก็จบแล้วครับผม
สวัสดีเจ้า เจ้านางจินดาซักขวา มีหน้าที่คือ ติดกิบตามต้นไม้คือ หับกิบจาก คนที่ตอกกิบแล้วเปิดก็จะมัดไว้เฮือเลี้ยงตามลำดับก็คือตามต้นไม้เจ้าก็จะติดอย่างหมายเลขหนึ่ง อย่างหมายเลขหนึ่งนี่เจ้าก็จะติดตามหมายเลขหนึ่งนี่ วิธีติดก็คือ เอามัดแล้วก็ เสร็จหนึ่งต้นอ่ะ ต้นที่สองค่ะเขาก็ต้องพอหมายเลขนี่หมายเลขสองกิบก็ต้องหมายเลขสอง อ่ะ วิธีติดก็คือ นี่ก็เซ็ตค่ะ โอเค ต่อไปก็ต้นทัดไปอ่ะ จบ
สวัสดีครับ ผมนายนิเทศหมื่นคำเลือง เป็นกรรมการธนาคารต้นไม้บ้านนาเหลืองใน ก่อนอื่น เราต้องพอแนวทาง ไอ้ทำแผนที่ต้นไม้ ต้องดูหมายเลข ต้นที่หนึ่งต้นที่สอง ต้นที่สาม ไปถึงต้นสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์ ใจจันทร์ มีหน้าที่พล็อตแผนที่ต้นไม้โดยโปรแกรมประยุกต์บนคอมพิวเตอร์ครับ
เมื่อได้รับข้อมูลของแปลงต้นไม้มาแล้ว ผมจะนำข้อมูลพิกัดต่างๆ เข้าระบบ เพื่อทำการตรวจสอบว่ารูปแปลงจากค่าพิกัดตี้จับได้ตรงกับรูปแปลงบนเอกสารสิทธิ์หรือไม่ ถ้าตรงต๋ามรูป ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการพล็อตไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นแปลงนั้นๆ ครับ
เอา รวมพลัง เอ้